เป็ดนิดนึงนะคะ พอดีมาเที่ยวบึงนะคะ ที่ขุนทะเลนะคะ ยามเช้านะคะ เห็นบรรยากาศสวยดีนะคะ ก็เลยเปิดไลฟ์สดนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มานานนะคะ เสียงยังไม่หายดีนะคะ พอดีเป็นเหมือนคล้ายๆหวัดลงคอนะคะ ก็ยังไงช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายของเราด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกหลากหลายวันนะคะ ก็จะพูดน้อยๆนะคะ แต่จะให้ชมวิวทิวทัศน์นะคะ ที่บึงขุนทะเลนะคะ ยามเช้าแบบนี้นะคะ มาถ่ายคลิปด้วยนะคะ จะมีคนมาไหมนะคะ ตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะคะ ลุ้นๆดูนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดมานานมากเลยนะคะ น่าจะเกือบเดือนได้สละมังคะ เดี๋ยวให้ดูวิวทิวทัศน์บ้างนะคะ บางจุดบางช่วงอาจจะต้องมีการพอสเสียงนะคะ ข้างๆจะมีเกี่ยวกับเสียงเพลงนิดนึงนะคะ ที่นี่เขาจะมีเรือให้พายด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่เปิดนะคะ เปิดช่วงเย็นๆนะคะ ช่วงเช้าคนจะออกกำลังกายน้อยนะคะ แต่ว่าช่วงเย็นๆเนี่ย คนจะมากันเยอะมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ สวยแล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ มีเรือแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เสียงเป็นเป็ดนิดนึงนะคะ ทักทาย FC ทั้ง 4 ดวงใจนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สตรีมนะคะ จาก Lookhnon นะคะ ไม่ได้เปิดไลฟ์มานานนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ยามเช้าแบบนี้นั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นบึงขุนทะเลนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของการเดินเล่นออกกำลังกายได้นะคะ ก็จะไลฟ์ไม่นานนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การไลฟ์สตรีมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียงยีด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณกุ้งสดนะคะ มาเดินชมทะเลสาบยามเช้ากันนะคะ ช่วงนี้ก็แดดเริ่มออกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ที่จะ 2 โมงเช้าแล้วนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ เราก็จะไลฟ์ไม่นานนะคะ เปิดวิวทิวทัศน์นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็ถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกับทุกๆท่านนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดี สวัสดีค่ะ คุณกุ้งสดนะคะ เสียงเป็ดนิดนึงนะคะ พอดีไม่ได้ไลฟ์สดนานนะคะ ก็เลยลองไลฟ์ดูนะคะ มาถ่ายคลิปนะคะ มาเก็บบรรยากาศที่บึงขุนทะเลนะคะ ก็เลยเห็นบรรยากาศดีนะคะ ก็เลยไลฟ์สดให้ทุกๆท่านดูนะคะ ขอบคุณคุณกุ้งสดนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ จอดไว้ให้ที่บ้านอยู่นะคะ ใช่ค่ะ เสียงตลกดีใช่ไหมคะ เสียงเป็นเป็ดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ อีกเครื่องหนึ่งจอดไว้ที่บ้านนะคะ เนี่ยค่ะ มาซื้อปาท่องโก๋ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อหมูปิ้งนะคะ ไม้ละ 3 บาทนะคะ คนต่อคิวกันเยอะมากๆ เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ให้ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ ก็จะพูดได้น้อยนะคะ เสียงยังเป็นเป็ดน้อยอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ยังไม่หายดีนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะคะ ก็จะมีคลิปอีกอันนึงที่ตัดเป็นสต็อกไว้นะคะ ขอบคุณนะคะ คุณกุ้งสดนะคะ ให้ดูวิวก่อนนะคะ นั่นก็จะเป็นพ่อขุนทะเลนะคะ แล้วก็จะเป็นพระแม่กวนอิมนะคะ สวัสดีค่ะพี่มินตราด้วยนะคะ เสียงเป็นเป็ดอยู่นะคะ พี่มินตราจะตกใจเสียงนะคะ ยังไม่หายดีนะคะ ก็เลยให้ชมวิวทิวทัศน์พูดไปนิดๆหน่อยๆนะคะ คุณสมบอกว่าสาธุนะคะ สาธุเช่นเดียวกันนะคะเฮงๆปังๆนะคะ วิวกระฉูดนะคะ ดอกไม้บานดีๆนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ทั้งพี่มินตราด้วยนะคะ ใช่ค่ะพี่มินตราเป็นหวัดลงคอนะคะ เสียงก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ เป็นมาประมาณสัก2-3วันนะคะ นี่เสียงดีขึ้นแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็จะไลฟ์แค่ประมาณ 10 นาทีพอนะคะ ขอบคุณคุณกุ้งสด ขอบคุณพี่มินตรานะคะ ขอบคุณ FC ทั้ง 50 ท่านนะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานนะคะ FC อาจจะหายไปบ้างนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขสมหวังเฮงๆปังๆทุกๆท่านนะคะสำหรับไลฟ์นี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ลากันด้วยบรรยากาศสวยๆนะคะ